ก่อนเลยเหรออ่ะ
บอกกับหน้าหน่อย
ระหว่างอันนี้เนาะ
เอาเลยค่ะ อาเจเจ
อ่ะเจเจค่ะวันนี้มาร่วมงานเป็นไงบ้างคะ
ครับผม
เป็นแบบ พรีเซนเตอร์เลย
ครับผมก็วันนี้มาร่วมงานเปิดตัวพรีเซนเตอร์ LANEIGE ครับผมก็จะมีผมที่เป็นตัวแทนของ Sleeping Mask ของ LANEIGE แล้วก็มีน้องๆ LYKN ด้วยที่เป็นตัวแทนของ LANEIGE
ค่ะเหมาะกับ เราเลย
Sleeping Mask มันดียังไงคะเจเจ
อ่ามันช่วยทำให้หน้าชุ่มชื้นครับผมเพราะว่าอ่า Sleeping Mask ของ LANEIGE เนี่ยเขาขึ้นชื่ออยู่แล้ว แล้วก็ตอนนี้เนี่ยไอตัว Water Sleeping Mask เนี่ยเขาปรับสูตรใหม่ด้วย มันก็จะทำให้หน้าเราเนี่ยชุ่มชื้นมากกว่าเดิม แล้วก็ช่วยล็อกความชุ่มชื้นเนี่ยได้นานถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย เพราะฉะนั้นแล้วแบบคนที่พักผ่อนน้อยหรือว่าดื่มน้ำน้อยเนี่ยก็ตัวนี้ช่วยได้มากๆ
ไม่เห็นเจเจบอกว่าตัวเราเองก็คือแบบว่าใช้ผลิตภัณฑ์อยู่แล้วด้วย
ใช่ครับคือคือผมมาใช้ตัว sleeping mask ของ LANEIGE อยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นแบบตัวตัว water sleeping mask รวมถึงตัว lip ที่มันเป็น lip mask ด้วยอะไรเงี้ยก็ผมว่าดีทุกตัวครับผมใช่
เห็นผลเลยนะคะ
เป็นผลเลยครับ
เห็นกับตาเนื้อเลยค่ะวันนี้
ใช่ใช่ไหมครับอย่าลืมอุดหนุนกันเยอะๆนะ
เอ
เออเอาปากเลยค่ะ
ครับ อย่าลืมอุดหนุนกันนะครับ
อะไรอ่ะไม่ทัน
ปากเลยค่ะ ไม่
ครับเอ่อขอฝาก LANEIGE ด้วยนะครับผมตัว water sleeping mask นะครับรวมถึงผลิตภัณฑ์อื่นๆของ LANEIGE ด้วยนะครับผมเนี่ยก็อ่าฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจแล้วก็อย่าลืมสนับสนุนกันเยอะๆนะครับ
นี่
อ่า
อ่ะ
เจเจเขาบอกว่า
ล่าสุดเป็นไวรัลทันทีเลยเขาบอกว่าไปเดินป่ามาแต่เหมือนอาบน้ำน้ำก็ไม่อาบ
ล่าสุด เขาบอกว่าป่าสว่างวาบมาก
คือไอ้ที่เหมือนอาบน้ำเนี่ยคือเหงื่อ
เออ
ใช่เละเทะมากครับแล้วสนุกมาก
แต่ก็ยังสว่างอยู่ดี
มันก็เออเขาบอกมันมันวาบ
เออมันแบบ
ทำยังไงคะมันเป็นมุมกล้องเป็น
มากเลย
มันกำไรของคนที่ไปวันนั้นน่ะ
เลนส์โทรศัพท์อันใหม่หรือยังไงเอ่ย
ผมว่ามันคนอ่าวันวันที่ผมไปกับพี่มาร์ชอะอากาศมันดีด้วยฟ้ามันเปิดแล้วก็
อ่า
แล้วก็แดดมันก็ค่อนข้างแบบว่าแรงพอสมควรอะไรเงี้ยมันก็เลยอาจจะทำให้แบบเออพอมันออกกล้องแล้วมันดูแบบสว่างหรือเปล่าอะไรเงี้ยใช่ใช่
อ๋อแดดเมืองไทยก็เอาเจเจไม่อยู่
เอาอยู่เหมือนกันนะ
เอาไม่ลง
แขนแบบเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะแขนเป็นรอยเลยครับใช่แต่ว่าสนุกมากๆคืออันนี้เป็นครั้งแรกในชีวิตผมที่
เป็นรอย
อ่าได้ไปเดินป่าเป็นครั้งแรกอะไรเงี้ยแล้วก็ดันโชคดีอีกที่ได้ไปกับพี่มาสองคนอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเออมันมันเป็นทริปที่น่าจดจำมากๆแล้วก็ทุกอย่างมันราบรื่นกว่าที่คิดมากๆอะไรเงี้ยครับ
คืออยากบอกว่าแบบเดินป่ามันมีความสมบุกสมบันนิดนึงอะไรเงี้ย
เออ
ครับผม
เรามันยังไง
ลื่นถลายอะไรอย่างเงี้ย
อา
เออ่
ความสมบุกสมบันก็ก็พอได้อยู่เพราะว่า แต่ว่าตอนแรกคือตอนแรกอะผมสารภาพตรงเลยว่าผมคิดว่ามันคงจะไม่เท่าไหร่อะไรเงี้ยเพราะว่าผมก็เคยตอนอยู่เชียงใหม่อะไรเงี้ยเวลาที่ไปเข้าค่ายอะไรเงี้ยมันก็จะมีการเดินเดินขึ้นภูเขากันเป็นปกติอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่พอได้ไปที่ภูสอยดาวรอบนี้เนี่ยมันทำให้ผมรู้เลยว่ามันมันหนักมากๆเลยครับแล้วมันสนุกมาก
ประมาณกี่กิโลคะระยะทาง
น่าจะประมาณหกถึงเจ็ดกิโลได้
เราเรารี research ยังไงบ้างเพราะว่าการเดินไปเนี่ยมันต้องวางแผนนะเออเพราะว่า
เออ
เฮ้ย
ช่วงนี้มันเป็นช่วงหน้าธรรมชาติอ่ะ
ไม่หน้าฝนแต่ว่าไม่ได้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 
น้ำฝน
research อะไรเลยครับจริงๆแล้วอ่ะมันมันควรจะต้อง research แต่ว่าแต่ว่าผมกับพี่มาร์ทเนี่ยก็ ก็ ไม่ได้ไม่ต่างคนต่างก็ไม่คิดว่ามันคงไม่มีอะไรหรอกอะไรเงี้ยก็เลยไม่ได้มีใคร research อะไรเลยแบบไป enjoy อย่างเดียวอะไรเงี้ย
ก็คือวัดหน้างานเลย
มานั่งงานเลยครับแต่ว่าสนุกมากๆแล้วก็แบบคืออย่างที่คลิปที่ทุกคนเห็นในในใน TikTok หรือว่าในโซเชียลมีเดียอะไรเงี้ยก็คือระหว่างทางอะก็จะเจอพี่ๆที่แบบเป็นนักเดินป่าอยู่แล้ว แล้วเขาก็ไป camping กันที่นั่นมันก็จะมีทั้งขาขึ้นทั้งขาลงอะไรเงี้ยซึ่งพี่ๆแต่ละคนที่แบบเดินสวนเราหรือว่าเดินไปกับเราอ่ะเขาก็ให้กำลังใจเราดีมากๆก็เราก็ให้กำลังใจอ่าเขาเช่นกันอะไรเงี้ยมันผมว่ามันเป็นแบบมันเป็นประสบการณ์ที่แบบเออดี แล้วก็ได้รับพลังงานดีๆมาก
มีโอกาสจะจัดทริป
เออเพราะว่าหลายคนอยากไปเดินกับเราด้วย อยากอยากพี่แจ๊คเนี่ยพี่อยากอยากเดินป่ากับเราด้วย
ไม่เอออย่างนี้ พี่มาเขาเพิ่งทำอะไรนะที่แพก
เออ
ซิกแพค
อ่ะกับแบงค์ไปไม่เห็นของเจเลยอ่ะ
เอ่อ กำลังปั้นอยู่ครับ
เราก็เออแสดงว่าที่ผอมๆลงที่ผอมลงคือเป็นแผน
กำลังปั้นกำลังปั้น ผมใช่ผมก็ถ่ายซีรีส์อยู่ครับช่วงนี้ก็เลยออกกำลังกายค่อนข้างเยอะเลย
เป็นแบบว่ามันต้องใช้เรือนร่าง
ใช่ใช่ใช่อยากให้ติดตามกัน
จะมีโอกาส มีโอกาสได้เห็น น้องทองด้วยไหม
เอ่อ
เออ
เดี๋ยวถ้าถ้าซีรีส์ on น่าจะปีหน้าอะไรเงี้ยก็น่าจะได้เห็น
เป็นแบบใช้ร่างเยอะเนี่ยเหรอคะ
อ่า
นักมวยนักว่ายน้ำ
ประมาณหนึ่งประมาณหนึ่งอยากให้เดี๋ยวอยากให้ติดตามกันแต่ว่าในในส่วนของทริปเดินป่าอย่างเงี้ยก็ก็มีวางแผนอยู่ ครับผมก็ก็หวังว่าถ้าถ้าคิวมันได้อะไรเงี้ยเดี๋ยวก็อาจจะมีทริปที่แบบไปจอยกับพี่ๆเพื่อนๆเหมือนกัน
แต่ถ้าแฟนๆอยากไปเดินด้วย
เอ่อ
ต้องบอกต้าหนึ่ง
ก็ไปด้วยกันได้
เอออย่างพี่แจ๊กกะลีนเนี่ยชอบเดินป่า
อยากพี่แจ๊คอยาก พี่แจ๊คอยากขึ้น
เดี๋ยวว่า
อยากขึ้นภูอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ
ต้องบอกต้าหนึ่งไหมคะ
ไปไปด้วยกันได้เลย
อ่า
เออเออแล้วเดี๋ยว
แต่มีผมไหมอีกเรื่องหนึ่ง
อ่
เออแล้ว
<laughs> ข
า
แล้วเดี๋ยว
อพักเหนื่อยก่อน
เออ
ไปเที่ยวนี้เดี๋ยวว่าไงบ้างคะ
เอ่อต้าเหนิงเขาก็ค่อนข้างเป็นห่วงจริงๆคือจริงๆคือไม่ใช่แค่ต้าเหนิงก็คือพี่ๆที่ออฟฟิศผมอะไรเงี้ยก็ทุกคนก็ ช่วยกันสั่งของช่วยกันเตรียมของให้ผมเพราะว่ามันเป็นทริปแรกของผมแล้วผมก็ไม่ค่อยรู้แล้วผมก็เป็นคนที่แบบว่าไม่ค่อย ดูแลตัวเองไม่ค่อยดีจัดการตัวเองไม่ค่อยดีอะไรเงี้ยพี่ๆเขาก็เป็นห่วงกันมากกลัวผมกลัวผมไม่รอด
ทริปนี้ใครแบกใครคะเราแบกพี่มาพี่มาแบกเรา
เดี๋ยวรอติดตามครับเดี๋ยวเดี๋ยวคลิปน่าจะลงในช่องพี่มาร์ทเร็วๆนี้ยังไงก็รอติดตามกัน
อ่า อ่า
ถ้าอยากดูก็รีบไปทวงครับพี่มาร์ท
อ่าเจเจอันนึงคือช่วงนี้เชียงใหม่ฝนตกอีกแล้วโอ้เป็นห่วงอะไรยังไงไหม
ครับผม เออก็เห็นเห็นคลิปแล้วว่า ตอนนี้น้ำมันเริ่มขึ้นสูงแล้วอะไรเงี้ยก็อยากให้ ใครที่อยู่ที่เชียงใหม่หรือว่าทางทางภาคเหนือแล้วก็อาศัยอยู่ใกล้ๆน้ำเนี่ยก็อยากให้ระวังกันนะครับผมแล้วก็เป็นห่วงความปลอดภัยแล้วก็ อ่าเขาเรียกว่าอะไรคอยติดตามข่าวจากทางในโซเชียลมีเดียด้วยเผื่อว่าถ้าน้ำมันมาเร็วเราจะได้แบบจัดการ
ตอนนี้เหตุการณ์ที่บ้านคุณยายยังปกติใช่ไหมคะ
อะไรนะครับ
บ้านที่บ้านคุณยายที่น้ำท่วม
เอ่อที่ที่บ้านปกติดีครับผมเพราะว่าบ้านผมไม่ไม่ค่อยโดนครับส่วนมาก
โอเคค่ะ
happy
อ่าโอเคจ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวผู้
หนูมองตรง
ภาพนิ่งเสิร์นะ
บริหารมา